ชาวเน็ตกังขา ทำไมดวงใจเทวพรหมใส่กระโปรงสุ่ม เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันเรียบร้อยแล้วสำหรับซีรีส์ภาคต่อที่หลายๆคนรอคอย อย่างดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ กับเรื่องราวความรัก 5 แบบ 5 รสชาติไม่ซ้ำกัน ไล่มาตั้งแต่ลออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร และพรชีวัน หลังมีการเปิดตัวภาพโปรโมทดังกล่าว ก็สร้างความสับสนให้แฟนๆละคร และแฟนๆนวนิยายเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย เพราะเรื่องราวของดวงใจเทวพรหมทั้ง 5 เรื่องนั้น เป็นรุ่นลูกของคุณชายทั้ง 5 เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2540 ซึ่งจะเห็นได้ว่าในนิยายมีการพูดถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นอยู่หลายเหตุการณ์ ทั้งพฤษภาทมิฬในปีพุทธศักราช 2535 หรือวิกฤตต้มยำกุ้งในปีพุทธศักราช 2540 ซึ่งคอสตูมไม่น่าจะเป็นกระโปรงสุ่มอย่างภาพที่ออกมา อย่างไรก็ตาม มีชาวเน็ตอีกฝั่ง แย้งว่าอาจจะเป็นภาพโปรโมทเพื่อความสวยงาม และคุมธีมของละครซีรีส์ภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เป็นได้ คงต้องติดตามกันต่อไปว่าท้ายสุดแล้วบทสรุปของซีรีส์ภาคต่อทั้ง 5 เรื่องนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ